สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีหวยลาว งวดประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2563 ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางหวยลาว จะได้มีแนวทางประกอบการตัดสินใจซื้อสลากหวยลาวนะครับคำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวในงวดวันที่ 3 ธันวาคม 2563 กันก่อนนะครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวครับ ออก 7823 ครับ 7823 คือสลากหวยลาวเลขท้าย 4 ตัวครับ 823 คือ 3 ตัวบนครับ 823 ครับ 2 ตัวบนคือ 23 ครับ 23 คือ 2 ตัวบน ส่วน 2 ตัวล่างครับ 78 ครับ 78 คือเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยลาวนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักนะครับ ในงวดวันที่ 7 ธันวาคม 2563 จากการคำนวณสูตรนะครับ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยครับ จากการคำนวณสูตรหลักพันผมนำเลข 7 หลักพันงวดล่าสุดครับ มาคิดคำนวณเพื่อหาเลขเด่นในงวดวันที่ 7 นะครับ ในงวดวันที่ 7 ได้ตำแหน่งหลักพันอยู่ที่ 4 ตัวครับ มีเลข 1 เลข 4 เลข 6 เลข 9 ครับ 1 4 6 9 เป็นเลขเด่นประจำหลักพันนะครับ หลักร้อยครับ จากการนำเลข 8 งวดล่าสุดคือหลักร้อยครับ มาคำนวณหาเลขเด่นนะครับ ได้เลขเด่น 4 ตัวครับ ก็มีเลข 1 เลข 6 เลข 8 เลข 9 ครับ 1 6 8 9 เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับ หลัก 10 ครับ จากการนำเลข 2 หลัก 10งวดล่าสุดครับ เลข 2 ครับ มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ครับ ได้เลขเด่นอยู่ที่ 4 ตัวครับ ก็มีเลข 2 เลข 4 เลข 7 เลข 9 ครับ 2 4 7 9 เป็นเลขเด่นประจำหลัก 10 นะครับ และหลักหน่วยครับ จากการนำเลข 3 มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับ ได้เลขเด่นนะครับ อยู่ที่ 4 ตัวเช่นเดียวครับ มีเลข 3 เลข 4 เลข 8 เลข 9 ครับ 3 4 8 9 เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับ นี่คือเลขหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยจากการคำนวณสูตรนะครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนครับ ชุด 2 ตัวบนผมนำหลัก 10 ครับ 2 4 7 9 จับคู่กับหลักหน่วย 3 4 ตัวครับ 3 4 8 9 ครับ ได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ เลข 2 วางหลัก 10 ครับ จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับ จะได้ 2 3 24 28 29 ครับ เลข 4 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 43 44 48 49 ครับในเกตวางหลัก 10 ครับจับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวนะครับจะได้ 73 74 78 และ 79 ครับส่วนเลข 9 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 3 4 8 9 ครับจะได้เลขเด่น ได้เลขหลักชุดนะครับ 93 94 98 99 ครับทั้งหมดในกลุ่มนี้ครับ 16 ชุดครับ 16 ชุดอยู่ในกลุ่มนี้ครับตัวเลขเด่น งวด ในวันของงวดวันที่ 7 นะครับ 16 ชุดชุดไหนจะเด่นที่สุดนะครับชุดไหนจะมาตามสูตรคำนวณเด่นที่สุดนะครับส่วนชุดเด่น 2 ตัวบนนะครับจาก 16 ชุดผมก็สรุป ให้เป็นแนวทางกับท่านสมาชิกนะครับผมดึงเด่นนะครับสรุปชุดเด่นความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับจาก 16 ชุดผมก็สรุปมาก็เหลือชุดเด่นอยู่ที่ 4 ชุดนะครับชุดดึงเด่นนะครับ ก็คือ 24 29 74 79 ครับ 24 29 74 79 นี่คือชุดดึงเด่นมานะครับความน่าจะเป็นครับส่วนชุด 3 ตัวนะครับชุด 3 ตัวบนหวยลาวครับ หลักร้อยครับผมดึง 4 ตัวครับ 1689 ครับ 1689 หลักร้อยผมดึงมา 2 ตัวครับเลข 6 กับเลข 9 ครับ 6 กับ 9 วางตำแหน่งหลักร้อยครับมาจากคู่กับชุด เด่น 2 ตัวบนครับ 24 29 74 และ 79 จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยลาวดังนี้ครับชุด 3 ตัวบนหวยลาวครับมาดูชุด 3 ตัวบนครับ ชุด 3 ตัวบนหวยลาวครับ 6 วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวจะได้ 624 629 674 679 ครับ 9 วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบนหวยลาวครับจะได้ 924 929 974 979 ครับทั้งหมด 8 ชุดนะครับในกลุ่มนี้มีด้วยกัน 8 ชุดนะครับส่วนชุด 4 ตัวครับชุด 4 ตัวหวยลาวครับชุด 4 ตัวหวยลาวผมก็สรุปเลขเด่น ชุดหลักพันไว้ครับหลักพันมีอยู่ 4 ตัวครับ 1469 ครับ 1469 ผมดึงหลักพันมา 2 ตัวเน้นที่หลักพันครับ ก็คือ 1 กับ 6 ครับ 1 กับ 6 วางตำแหน่งหลักพันครับกับดึง1 กับ 6 วางตำแหน่งหลักพันแล้วก็ดึงชุด 3 ตัวบนมาวาง เข้ากับชุด 3 ตัวผมดึงมา 2 ตัวครับ 2 ชุดนะครับ ผมเน้นไปที่นะครับ 924 และ 974 ครับจะได้เป็นชุด 4 ตัวครับ 1 วางหลักพัน จับคู่กับ 924 974 ครับจะได้ 1924 ครับ 1974 ครับแล้วก็ 6 วางหลักพันครับจับคู่กับชุดเด่น 3 ตัว 2 ชุดครับจะได้ 6 9 2 4 6974 ครับ 4 ชุดนี้ครับชุด 4 ตัวหวยลาวครับ 4 ชุดครับ 1924 1974 6924 6924 6974 ครับ 4 ชุดนะครับ ส่วนชุด 2 ตัวล่างครับชุด 2 ตัวล่างสรุปชุดเด่นไว้ครับสรุปชุดเด่นไว้มีด้วยกัน 4 ชุดครับก็มี 19 16 19 ครับ 16 19 แล้วก็ 66 69 ครับความน่าจะเป็นครับ 16 69 66 และ 69 นี่คือชุด 2 ตัวล่างหวยลาวในงวด ประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2563 นะครับจากการสรุป เลขหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย จับคู่ชุด 4 ตัวชุด 3 ตัวและ 2 ตัวทั้งบนทั้งล่างให้กับท่านสมาชิก ได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ ส่วนชุดฟันธงครับชุดฟันธงที่ผมสรุป เลขเด่นไว้นะครับชุดฟันธงความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็น ในชุด 4 ตัวครับชุด 4 ตัวหวยลาวจากทั้งหมดมี 4 ชุดครับ 1924 1974 6924 และ 6974 ครับผมสรุปชุดเด่นไว้น่าจะเป็น 6924 น่าจะเด่นครับ 6924 เป็นชุด 4 ตัวหวยลาวครับส่วนชุดรองครับชุดรองก็คือ 6974 ครับ ระหว่าง 6924 6974 ชุดไหนจะเดินตามสูตรครับ แต่ผมเน้นมาที่ความน่าจะเป็นคือ 6924 ครับ 6974 เป็นชุดรองครับส่วนชุด 3 ตัวบนครับชุด 3 ตัวบนหวยลาวครับ ชุด 3 ตัวบนหวยลาวผมก็สรุปไว้ 2 ชุดครับชุดเด่นก็ความน่าจะเป็นครับ ชุดเด่นก็คือ 924 ครับเน้นไปที่ 924 ครับส่วนชุดรองครับ ชุดรองเป็น 974 ครับชุดรองเป็น 974 นี่คือข้อมูลหวยลาวชุด 3 ตัวบนนะครับชุด 3 ตัวบนส่วนชุด 2 ตัวบนครับชุด 2 ตัวบนหวยลาวครับชุด 2 ตัวบน นะครับมีทั้งหมดนะครับชุดเด่นดึงเด่นไว้อยู่ที่ 24 ครับความน่าจะเป็นครับคือ 24 ครับ 24 จากทั้งหมดนะครับทั้งหมด 4 ชุดนะครับหวยลาว สรุปชุดเด่นบนไว้ 4 ชุดครับชุดเด่นบนไว้ 4 ชุด จากการสรุปมานะครับจากการสรุปตัวเลข 16 ชุดนะครับจับคู่ได้ 16 ชุดหลัก 10 หลักหน่วยจับคู่ 16 ชุด ชุดดึงเด่นก็คือ 24 29 74 และ 79 เน้นไปที่ 24 ครับเน้นไปที่ 24 ในชุด 2 ตัวบนครับเน้นไปน้ำหนักเน้นไปที่ 24 ครับ เน้นไปที่ 24 เลยครับส่วนชุดรองก็คือ 74 ครับชุดรองคือ 74 นะครับนี่คือข้อมูลหวยลาวครับความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นหวยลาวครับนะ ส่วนชุด 2 ตัวล่างครับชุด 2 ตัวล่างจากทั้งหมดครับสรุปไว้นะครับ4ชุดครับ4ชุดมี 16 19 66 และ 69 ครับ 16 69 66 และ 69 ครับชุดดึงเด่นความน่าจะเป็นชุดเด่นนะครับผมเน้นน้ำหนักเน้นไปที่ 69 ครับ69 เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวล่างหวยลาวครับส่วนชุดรองครับชุดรองก็คือน้ำหนักมาอยู่ที่ 19 ครับจะเป็น 69 หรือจะเป็น 19 ครับนี่คือข้อมูลแนวทาง หวยลาวที่ผมได้สรุปจับคู่นะครับจากการคำนวณสูตรหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด2ตัว3ตัวและ4ตัวทั้งบนทั้งล่างให้กับท่านสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับสมาชิกทุกท่านทุกคน ใช้ได้โปรดใช้การพิจารณาในการรับชมนะครับก่อนการตัดสินใจซื้อสลากหวยลาวนะครับ ขอบคุณสมาชิก สูตรหวยบนดินทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้คำนวณสูตรจับคู่เด่นชุดหวยลาว ชุด4ตัว3ตัว2ตัวทั้งบนทั้งล่างให้กับท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคน โชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยลาวงวดประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2563 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ